สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้กลับมาแวะอัน บ้านอย่างคะ
บ้านโพทองครับ
บ้านโพทอง ตำบล
ไผ่ล้อมครับอำเภอแพง
ไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมค่ะโอ้มาไก่ขนาดสาบันดอน มาถามทางมาสุดทาง สิพากันไปใส่พากันมาเบิ่งควายงาม พากันมาถามทางมาสุดทาง ควายงามบ้านแพงบ้าน บ้านโพชัยตำบลไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม สามตัว
ครับ
ตัวไหนคะลูกเบิ้ม
ลูกตัวนี้ก็แม่นครับ ตัวนั้นก็แม่นลูกเบิ้ม
โอ้โห
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย ตัวนี้ติดท้องมา
ทั้งพี่ทั้งน้อง
ครับตัวนี้ติดท้องมาครับเขา
ติดท้องมา อันนี้ก็ลูกเบิ้ม
มีใบเรียบร้อยครับ
อันนั้นก็ลูกเบิ้ม
ตัวนั้นลูกเบิ้มครับ
จักเดือนแล้วค่ะนี่
อ่าจะเต็มสองปีถ้าลูกถ้าตามกำหนดคลอดนี่คือพอดีเต็มสองปี แต่กำหนดคลอดอาจจะเลยไปนิดนิดหน่อยๆ
ตอนนั้นบอกคะสองปี
ตัวนี้สองปีครับ ครับมีมีใบเรียบร้อยครับ มีใบเรียบร้อย
มีใบเรียบร้อย
ครับมีใบมีอะไรเรียบร้อยครับ
สองปีแล้ว ชื่ออย่างคะ
สายฟ้าครับ
สายฟ้า
ครับ
โอ้
สายฟ้า จะเต็มสองปีแล้วครับนี่จะเต็มสองปีปลายเดือนนี่แหละครับ
จะเต็มสองปี
ปลายเดือนนี่แหละครับ
ปลายเดือนนี้
ปลายเดือนพฤศจิกายนครับ
เดือนธันวานี่ก็เต็มสองปีนะคะ
ครับผม
สายฟ้า
สายฟ้า ไม่ได้วัดครับน่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยสี่สิบห้าเพราะแม่สูงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้า
ครับบ่ต่ำบ่ต่ำกว่าร้อยสี่สิบห้า
บ่ตามกว่าร้อยสี่สิบห้า
เพิ่นว่าสิสูงกว่ากับบ่จักผมกับบ่ค่อยได้วัดผมบ่เคยวัด
อันแต่เพียงหน้าผากพี่ได้นี่แต่คนไทยน่ะร้อยห้าสิบค่ะ
ครับผมบ่ได้วัด ครับเพราะผมบ่ได้วัดนะครับ
ค่ะ บ่ได้วัดบ่
ครับ ผมยังไม่ได้วัดเลยครับ ท้ายอาจจะสูงถึงร้อยห้าสิบแล้วครับ ท้ายนี้
แม่นเนาะ
ครับ
ใส่มาดู เทียบดู โอ้ยเพียงหน้าผาก
อย่าดื้อเด้อลูกเด้อให้เพิ่นมาเบิ่งเด้ออย่าตื่นนิดนึงเพราะฉีดยาเมื่อนั้นให้แม่มาหมอให้หมอมาฉีดยาไอ้พวกปลาเท้าเปื่อยนะครับ
เพียงหน้าผาก เจ๊โอ้บ่ อืม
สายฟ้าครับ ลูกเบิ้มพันล้านมีใบเรียบร้อยครับ
สายฟ้า ลูกเบิ้ม ลูกเบิ้มพันล้านพอได้นี่ เออถ่ายเนี่ยเด้อจ้า เพิ่นตาสลอยมา ตาสเลียงมา
ลูกลูกแม่ใหม่ครับนี่แม่ใหม่นอนอยู่นั้นอันนี้ใหม่เป็นครับแม่ใหม่
ค่ะ แม่ใหม่
เป็นลูกของแม่ใหม่กับพ่อเบิ้ม
แม่ใหม่กับพ่อเบิ้ม ลูกของแม่ใหม่กับพ่อเบิ้มมาสั่น เดือนสิ้นเดือนพฤศจิกายนก็สองปีเต็มนะ
ครับ
ค่ะ
ควายเชื่องอยู่
สายฟ้า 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 เห็น เห็นตอนนี้ล่ะ เนี่ย โอ้ อันที่เห็นอันนั้นน่ะมันเป็นอัน เป็นห่มไม้ ที่เป็นจุดๆนะคะ เป็นห่มไม้ อันห่มไม้ที่แดดส่องลงมานะคะ
นะครับ
ที่จริงน่ะตัวอัน ตัว ตัวเลี่ยมอยู่ เลี่ยมเลี่ยมเนี่ย สายฟ้า
บัตรสุดท้ายก็ถ่ายแม่กับน้องให้เพื่อนเบิ่งกันด้วยครับเด้อ
ค่ะ แม่กับน้องเนาะ
ครับถ่ายแม่
อันนี้อัน อันนี้ลูกแรกนะคะเนาะ น่ะเพิ่นยืนให้ท่าอยู่ได้พอดี ยืนให้ท่าอยู่
ควายเลี้ยงธรรมชาตินะครับผมก็เลย
เลี้ยงธรรมชาติบ่คะ
ครับเลี้ยงธรรมชาติ แต่ว่าก็มีหัวอาหารให้กินตอนเย็นนิดไอ้ถ้วยถ้วยน้อยบางวันก็ได้กินบางวันก็บ่ค่อยได้กิน
โอ้ ค่ะ หัวอาหารนิดหนึ่งดิ
ครับบางวันก็ให้ไม่ได้กินก็กินอยู่ครับบางวันได้กิน ดูสวยๆลูกดูสวยๆยายสวยๆครับ
ลูกสายฟ้า
ลูกเบิ้มพันล้านครับลูกสายฟ้า
ลูกเบิ้มพันล้าน
ครับ กับลูกแม่ใหม่ครับ
แม่
แม่ใหม่
แม่ใหม่ ชื่อนะแม่ใหม่
ครับ แม่ใหม่
สายเลือด เบิ้มพันล้าน
ครับ
กับแม่ใหม่
ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกบวก
เพราะบริวัติเนาะครับว่ามันสูงครับควายนี่สูง
ต้องได้สี่ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเพียงเพียงได้เพียงเพียงหน้าผากนะ ก็ว่าสันนี่ โอเคจ้าสายฟ้า โอเคจ้า <laughs> เพิ่นตาสลอยมา โอ้ยโชว์หุ่น สวยๆนะคะ สายฟ้า โชว์โอ้ยขาสูงขนาดเลย โชว์หุ่นขนาดเลยพอดี เออ
อันนี้แม่ใหม่
แม่ใหม่นี่เป็นลูกของแม่ฝ้าย
เป็นลูกของแม่ฝ้ายครับ
ลูกของแม่ฝ้าย แม่ใหม่
ลุกมาแล้ว
แม่ใหม่ลูกของแม่ฝ้าย
ครับเป็นลูกของแม่ฝ้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบครับ
อันนี้ก็สูงขึ้นกันอยู่ดิ ร้อยสี่สิบ
สี่สี่สิบบวกกับไม่รู้ว่าพ่อบอกว่าดีวัดผมกันเลย
สี่ สี่สิบบวกบวก
ครับ ไม่ได้วัดครับ
โอ้คนเพิ่นล้นบ่
ครับคนหางตัวนี้จะล่นครับ
คนหางเพิ่นล้นบ่ซัก
ครับคนหางเขาล่น
อันนี้แม่ใหม่ ต้องถ่ายทางนี้ก่อน จะแจ้งบ่ทางนี้ แจ้งอยู่บ่ทางนี้ สวัสดีจ้า
ใหญ่เนาะ
สวัสดีจ้า
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆอย่าเอ็ดอันส่วน ห้างมันใหญ่ดี
ห่างใหญ่นะ
ครับ
นี่ค่ะ อันนี้แม่ใหม่ แม่ใหม่ ชื่อนะคะ ชื่อควายนะคะแม่ใหม่
ชื่อแม่ใหม่ครับ
ชื่อแม่ใหม่
ชื่อใหม่
อันนี้ก็สูงร้อย
สี่สิบบวกบวกบวกเลย
สี่สิบ สี่สิบบวกบวกคือกันค่ะ ร้อยสี่สิบบวกบวก อันเดนลูกให้เบิ่งแล้วตัวนี้ก็ดี
นะฮะลูกเพื่อนขับลูก
อันนี้ลูกแม่ใหม่แม่นบ่
ครับลูกเบิ้มเหมือนกันแต่เป็นลูกเบิ้ม
อันนี้ก็ลูกเบิ้มลูกแม่ใหม่
ครับมีใบเรียบร้อยครับได้แปดเดือน
อันนี้แปดเดือน
ครับเจ็ดเดือนกว่าแปดเดือนประมาณ
อู้แปดเดือนเพียงเอิกพี่นะ
ครับแปดเดือนครับมีใบเรียบร้อยครับ
มีใบเรียบร้อยอันนี้ก็เพียงเอิกพี่
สายฟ้าสายฟ้าลูกเดี๋ยวดมมันเฉยๆเด้อ
แปดเดือนอันนี้แปดเดือน
แม่ใหม่นี่ท้อง ไปผสมจริงกับ
ค่ะ
เพชรสงครามครับ
เพชรสงคราม
ผสมจริงกับเพชรสงคราม
ผสมจริงกับเพชรสงคราม
ได้ได้สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่า
เกือบสี่เดือนแล้วครับ เกือบสี่
ในท้องนี่บอกคะ
ครับในท้องนี่ครับ
โอ้ในท้องนี่
น่าจะติดเลยละครับ
โอ้
เพชรสงคราม
ตัวพ่อน่ะสูงได้อันนั้น
ครับไปผสมจริงเพชรสงคราม
พ่อสูงใหญ่อีกอันนะ มันก็มีท้องแล้วสามสี่เดือน อู้ ท้องท้องใหญ่ท้องอ่าง
แข้งขาเพิ่นงาม
แข้งขาก็ใหญ่เลยแต่ออกมาหน่อยแต่จะงามเลย ลุง สายพันธุ์ หูได้เพิ่นได้เพิ่น
ก็ธรรมดาอยู่ครับไม่ไดู้
หูได้หูได้ห ได้หู อาโชว์หุ่นโชว์หุ่นโชว์หุ่น โอเคค่ะ
จบจบเลยบ่ครับ
ค่ะ
ครับตัวตัวตัวเนี่ยได้แปดเดือนครับลูกลูกเบิ้มเหมือนกันครับ
อันนี้ อันนี้ลูกเบิ้มคือกันค่ะ ตัวเมียค่ะ ชื่อบุญหลาย บุญหลายแปดเดือนค่ะอันนี้
ครับ
บุญหลายแปดเดือนค่ะ สาวบุญหลาย ได้มาอยู่ใกล้น้ำโขงเนาะสาวบุญหลายเนาะ
ครับมีใบเรียบร้อยครับเช็คประวัติได้เลยครับลูกของแม่ใหม่ครับ
มีใบเรียบร้อย ลูกของแม่ใหม่
ครับ
แม่ใหม่นะคะนี่นี่แม่นะคะ
ลูกเบิ้มพันล้าน
แม่ตัวนี้นะคะ ลูกของแม่ใหม่ บุญหลาย
ตัวนี้ก็แปดเดือน
แปดเดือน
ตัวตัวนี้น่าจะเห็นนะครับเนาะ
สายฟ้าจ้า สายฟ้ามาเลยค่ะ
เออไอดูตัวนี้ก็น่าจะได้นะครับเนาะ
โอ้โอเค
ครับเดี๋ยวนี้น่าจะได้ครับ
ค่ะ
ไอเอาเอาเฉพาะแค่ตัวนี้นะครับตัว
ค่ะ
ตัวเมียไม่ต้อง
โชว์หุ่นนะคะ สูงร้อยสี่สิบ สี่สิบห้าบวกบวกพอแล้วค่ะนี่
ครับบริวัตนะครับ
ค่ะ
ดูเลยครับ แต่ว่าสองปีครับจะครบสองปีแล้ว
จะครบสองปีแล้ว
ครับ
หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนะคะ
ครับสิบเอ็ดเดือนกว่าๆเกือบจะสองปีแล้ว
โชว์หุ่นหน่อยนะ รอรอ <laughs> อันนี้คือสายพันธุ์เลือดเลือดเบิ้มพันล้านนะคะนี่
ครับกับแม่ใหม่ครับ
กับแม่ใหม่นะคะนี่
ครับ
เขาสวยๆประกวดได้เลย
ค่ะ
ตัวนี้โอ้ตัวนี้ก็โอเคนะ ประกวดได้นะ
พอดีนะสามบันดอนนะครับเนาะ
จ้าจ้า
โอเคแล้วครับผมจะไป
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวลูกเยอะ ที่จริงท่านแต่ว่าจะไปเชิญจะไปเดินโชว์งาน งานอุดรอยู่ครับปลายปีสงสัยแต่ว่าเป็นขบวนนั่นเองสามบันดอนเขาจะประกวดอยู่
ค่ะ เอาไปเดินโชว์ค่ะ โชว์หุ่นค่ะ
สามคงจะบอบอบออันนั้นนะครับงานไอ
เอาไปเดินโชว์ ค่ะ
งานอุดรนะครับน่าจะบอบอจัดอยู่มั้งผมว่านี่กันนะ
สกลนะคะ
สกลบอกครับ
สกล สกล
เออจริงๆผมก็จะไปอุดรวันที่
ของของผู้ใหญ่นี่หมดเลยครับ
ครับ พอดีให้สาวบันดอนขึ้นมาถ่ายคลิป ลองโชว์ดู <laughs> ก็ยังบอกเคยโชว์นะครับก็เลยยังบอกเคยถ่ายก็เลย
หล่อมาก ตอนนี้ก็ตัวผู้
รอมากดิ
ตัวเมียครับ
รอมาก
หล่อมาก
ครับ
ตัวนี้รอมาก
เขาเขายังยาวได้อีกไหม
ยาวครับเพิ่งจะสองปีจะเต็มสองปีแล้วครับนี่
สองปี เพิ่งจะสองปีค่ะ
ที่จริงควายมันจะเต็ม ห้าปีแล้วครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เพิ่งจะสองปี
เนื้อหนังมันโอ้โหมัน
สี่ห้าปีแล้วจะใหญ่สูงใหญ่
สูงใหญ่ครับพ่อของเขาตันกว่านะครับพ่อเขาตันสามเบิ้มเบิ้มพันล้าน
อันที่ไปถ่ายเมื่อกี้เนี่ยค่ะ น้องสายฟ้านะคะเป็นลูกสายพันธุ์เบิ้มพันล้านนะคะนี่
ครับ
อายุหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนค่ะ ขนาดขนาดหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนี่ยังสูงประมาณร้อยร้อยสี่สิบห้าบวกบวกไปเลยค่ะนี่ ร้อยสี่สิบห้าบวกบวก
บ้านเหลืองเหลือง
อันนี้ใบเกิดนะคะนั่น
ครับ
ใบเกิด
มันจะ
แม่น้องใหม่
ครับชื่อน้องใหม่ครับ
ชื่อน้องใหม่แม่เพิ่นนะ
แม่ใหม่
แต่แต่ชื่อเพิ่นน่ะชื่อสายฟ้า
ครับ
สายฟ้าเกิดวันที่
นี่ครับวันที่เกิดเขาว่าสิบเก้าพฤศจิกา
วันที่วันที่สิบเก้าพฤศจิกาหกหนึ่งค่ะ
ประมาณการตัวนี้นะครับ
ค่ะ ทีนี้ก็ พอถึงวันที่สิบเก้า สิบเก้าพฤศจิกาหกสามนี่ก็ประมาณสองปีแล้วค่ะนี่
ก็วันนี้นะครับ
ค่ะสองปี สิบเก้าพฤศจิกาวันนี้นะคะหกสามค่ะสองปีเต็มเลยนะคะนี่ น้องสายฟ้า นี่ค่ะน้องน้องสายฟ้าเป็นลูกของสายเบิ้มพันล้าน อายุสองปีค่ะ เปิดราคาแล้วนะคะ เปิดราคาแล้วนะคะสายฟ้าสองปี สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกบวกค่ะ พ่อพ่อสายพันธุ์เบิ้มค่ะ แม่ใหม่สายอีสาน แม่ฝ้าย พี่สาวของเจไดวสันพุทธว่าแม่แม่ของของสายฟ้านี่
ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกบวก เปิดราคาแล้วนะคะสองแสนค่ะ ติดต่อได้ที่ พ่อใหญ่
ผู้ใหญ่ตึ้ง
พ่อใหญ่ติ้ง
ตึ้งครับ
พ่อใหญ่ตึ้ง
ครับ
พร้อมเบอร์โทร
สนใจทักมาได้ค่ะที่เบอร์ เบอร์พ่อใหญ่ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ หก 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 ห้า เก้า ค่ะ ที่บ้านบ้าน
โพทอง
บ้านโพทองค่ะ
ตำบลไผ่ล้อม
ตำบลไผ่ล้อมอำเภอผะ อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะคะ
เบอร์โทรผมไม่รู้จัก
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ หก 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 ห้า เก้า ค่ะ ที่บ้าน โพทอง ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ สายฟ้าค่ะ อายุสองปีค่ะ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกบวกค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชม
ก็เป็นคนขาย
แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ให้แล้วค่ะ จะเอาไว้ใต้คลิปแล้วก็เปิด เปิดราคาด้วยค่ะ สนใจทักมาค่ะ ที่ผู้ใหญ่ตึ้ง
เป็น
โอ้
พูดแล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอันเพื่อนสายอันอนุรักษ์พูดได้ค่ะค่าบ่อยพูดได้ค่ะนี่
บางทีคนที่เขาจะขาย
สนใจทักมาได้นะคะ ที่ผู้ใหญ่ค่ะ
เราได้บ้าง
ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากจ้า
ไม่ได้โดนทอย
สวัสดีจ้า
ชอบ